เคครับมาเข้าประเด็นหลักของเราวันนี้นะครับ จริงๆผมโปรยไว้ว่าโปรยไว้ยาวนะแต่จริงๆแล้วคือลูกหลานผู้สร้างเนี่ยมาทวงเงิน MARVEL อันนี้มันเป็นประเด็นที่มีมานานแล้วนะครับ คือต้องเล่าก่อนอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นข่าวมาจาก THR เขาบอกว่า MARVEL เนี่ยยื่นฟ้องที่จะรักษาสิทธิ์ของ Avenger Character from Copyright Termination ก็คือ MARVEL เนี่ยยื่นฟ้องเพื่อจะรักษาสิทธิ์ในการที่จะเก็บรักษาลิขสิทธิ์ของตัวละครเหล่านี้ไว้นะครับ ซึ่งเรื่องมันเกิดจากการที่ ลูกหลานญาติพี่น้องหรือว่าเป็นผู้แทนของคนที่เป็นสารสร้างตัวละครต่างๆเนี่ยเขายื่น notice เขายื่นมันเหมือนเป็นแบบ หนังสือขออนุญาตที่จะ ให้ตัวละครเหล่านี้มันกลับมาที่ตัวเขา ซึ่งเป็นกฎหมายอเมริกาที่ทำได้ กฎหมายอเมริกามันจะมีกฎหมายผมไม่ลงรายละเอียด detail แบบมันชื่อกฎหมายอะไรเลยนะเล่าให้ฟังแบบย่อมากๆมันจะมีการที่บอกว่าคนที่สามารถที่จะยื่นสมมติมีงานที่เป็นทำลิขสิทธิ์ไปทำไว้อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะยื่นขอว่าให้ลิขสิทธิ์ตัวนี้หลุด มันเป็นว่าจากที่ไอ้ publisher เนี่ยเป็นคนที่ครอบครองไปทั้งหมดมาเป็น co-founder ก็คือแบบไม่ใช่ co-founder เหมือนกับว่าครอบครองร่วมกันกับคนที่สร้างแล้วก็คนที่เป็น publisher สามารถยื่นได้ โดยการที่ยื่นไปแล้วไม่ได้หมายความว่ายื่นไปแล้วจะสามารถสำเร็จเลยนะไม่ใช่ว่ายื่นไปปุ๊บแล้วเสร็จเลยไม่ใช่มันต้องใช้เวลาประมาณ2ปีเพราะฉะนั้นถ้ายื่นวันนี้ก็คือจะสามารถที่จะตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่มีลิขสิทธิ์ร่วมกัน ในปี 2023 ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่เขายื่นไป notice ที่ยื่นไป ซึ่ง MARVEL เนี่ย มันก็ ฟ้องมันก็พยายามฟ้องเพื่อจะหยุดการยื่นขอมาออกหมายเขาเรียกว่าไงวะยื่นอนุมัติอ่ะยื่น ใช้ว่า notice แล้วกันยื่น notice ในเรื่องนี้ นะครับถามว่าใครบ้างที่มาเป็นลูกหลานที่มาทำก็คือมี พี่ชายน้องชายของสแตนลีย์นะครับก็จะมีถ้าใครรู้จักสแตนลีย์เนาะก็มีตัวละครทอตัวละครไอออนแมน ตัวละคร แอนท์แมน นะครับแต่ก็มีคนอื่นด้วยนะก็มี สตีฟดิสโก้สตีฟดิสโก้ทำอะไรบ้างสตีฟดิสโก้ทำ Amazing Spider-Man สตีฟดิสโก้ทำอะไรอีกอะ Doctor Strange นะครับ คนต่อไปนี่ผมอ่านโพยแล้วเพราะว่า เบอร์รองๆผมจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับก็มีคุณดอนเฮกนะครับคุณดอนเฮกก็มี Iron Man นะครับ Iron Man มี Iron Man มี Black Widow Iron Man ไปแล้ว Black Widow มีHawkeye นะครับ อันนี้ก็เป็นเดี๋ยวผมขึ้น Black Widow ไว้ก่อนBlack Widow เห็นป่ะตัวม่วงๆนะคือ Black Widow นะ แล้วก็ Hawkeye นะครับแล้วก็มีคุณ Don Heck คุณ Don Heck เนี่ยก็จะคือ co-create ของ ไม่ใช่ Don Heck Don Rico เป็น co-create ของ Black Widow เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายคุณ Gene Colan นะครับคุณ Gene Colan ก็ทำ Captain MARVEL ทำFalcon แล้วก็ทำ Blade นี่คือ5คนนะครับที่จะเป็นลูกหลานบ้างเป็นตัวแทนบ้างที่มายื่นขอ ลิขสิทธิ์คืนมาจาก MARVEL คำถามเลยคือมันยื่นได้หรือเปล่า มันก็ต้องให้ศาลตีความ ความยุ่งยากของประเด็นพวกนี้นะคือ กฎหมายลิขสิทธิ์มันเพิ่งมามี ในช่วงหลังมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการ เขาเรียกว่าไงเดีย มันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาซึ่งณวันนั้นกับวันนี้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนึกภาพออกไหม คือเมื่อก่อนในการทำงานก็ทำงานแบบนึงก็คืออาจจะไม่ได้คิดนู่นนั่นนี่ไปแต่ว่าพอโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะวิธีคิดเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปว่าเฮ้ย ผลงานบางทีแล้ว มันก็ไม่ได้ที่จะเป็นของ Publisher ขนาดนั้นด้วยกระบวนการทำงานวิธีคิดของสมัยนั้นกับสมัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วเมื่อก่อนตัวละครพวกนี้ก็คือเขียนไปไม่ได้มีผลกำไรมากยิ่งขึ้นแต่พอวันนึงตัวละครนั้นมันทำงานมากยิ่งขึ้นมันมีรายได้มากยิ่งขึ้นอ่ะคนที่เป็นลูกหลานหรือคนที่เป็นตัวละครก็เขาคิดว่าเขาควรที่จะ มีส่วนแบ่งกับเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้นโดยการที่ดึงลิขสิทธิ์กลับมาถามก่อนว่า ถ้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนที่ยื่นขอลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย ยื่นไปจริงๆแล้วแปลว่าดิสนีย์ MARVEL จะไม่มีโอกาสสร้างหนังหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เขาเป็น co ครับคือเป็นผู้ใช้ลิขสิทธิ์ร่วมกัน แปลว่าเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นโอนกรรมสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ของตัวละครนี้ทั้งคู่ แปลว่า แค่มันหมายความว่าดิสนีย์เนี่ยถ้าทำหนังเกี่ยวกับ MARVEL เนี่ยก็ต้องส่งส่วนแบ่งของเงินที่ตัวเองได้กำไรมาให้คนเหล่านี้ด้วยก็ต้องไปตกลงกันอีกทีว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์นู่นนั่นนี่โน่นนั่นโน่น กี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องแบ่งด้วย ถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้ เพราะว่ามันต้องคุยกันที่หลักการอันนี้คือทางดิสนีย์เนี่ยหรือ MARVEL เนี่ยมันก็บอกว่า มันจ้าง ให้ทำ จ้างให้แบบออกแบบตัวละครเหล่านี้มันเป็นคนจ้าง แล้วมันก็ให้เงินเป็นตามจำนวนหน้า แล้วมันก็บอกว่าเฮ้ย มันจ้างให้มึงทำนะแล้วมันก็นู่นนั่นนี่แล้วมันก็มีการ ควบคุมอย่างดีนะคือเหมือนว่าเป็นพนักงานบริษัท อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย กูเป็นฟรีแลนซ์ กูมาจ้างมากูไม่ได้กูมาทำเป็นงานเป็นฟรีแลนซ์นู่นนั่นนี่ มึงจ้างมาไม่ได้มีเป็นรายได้ ไม่ได้มีเป็นรายได้ไม่ได้คิดเป็นตามเพจกูออกมามึงก็ไม่ได้แบบมีอะไรให้มันมากมายก็ให้กูไปคิดเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการต่อสู้ของสองแนวคิดว่ากูจ้างมึงมากับ มึงกูเป็นฟรีแลนซ์มึงเป็นพนักงานกูเป็นฟรีแลนซ์มันก็จะแบบเป็นการต่อสู้ของสองฝั่งซึ่ง เราเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะวันนั้นมันเป็นยังไง จริงๆแล้วใช่ไหมก่อนหน้านี้มันมีปัญหานี้ไหมก็มี นะครับไม่ว่าจะเป็น X-Men Ghost Rider Jack Kirby มันก็มีปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาว่าเอ้ยมันเป็นลิขสิทธิ์ตรงนี้มันควรจะเป็นของใครกันแน่ นะครับแต่ว่าเรื่องของ Jack Kirby เนี่ยมันก็ไม่ถึง คือมันจะมี2ศาล2ศาลแล้วก็จะขึ้นอันที่3คือ Supreme Court คือศาลใหญ่สุดของอเมริกาคือถ้า Supreme Court บอกว่ายังไงก็คืออย่างนั้นแล้วเป็นแบบไม้สุดท้ายแล้ว ซึ่งมันเขาไอเรื่องของตอนแจ็คเคอร์บี้กรณีคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับก็ไปไม่ถึงก็คือตกลงดีลกันได้ก่อนอาจจะแบ่งเงินนู่นนั่นนี่อะไรกันได้ก่อน กรณีนี้ก็คงเป็น ในรูปแบบนั้น บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณทำงานกับบริษัท ลิขสิทธิ์แล้วมันก็ควรจะเป็นของบริษัทไม่ใช่หรอนะฮะเพราะเขาเป็นคนจ้างคุณแต่ก็เราก็ต้องเข้าใจว่า condition เวลาทำงานของยุคนั้นกับยุคนี้มันไม่เหมือนกัน นึกออกไหม condition ยุคนั้นมันก็อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์อาจมาจ้างแล้วแบบ เฮ้ยมึงเขียนตัวละคร A ขึ้นมาดิ แล้วก็ไม่ได้มี detail อะไรละเอียดอะไรให้ก็กูให้มาเขียนเผลอๆให้กูใช้ปากกาตัวเองเอามาจากบ้านปากกานู่นนั่นนี่มานั่งเขียนที่นี่เฉยๆคือ detail ตรงนั้นเราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่า detail นั้นมันจะคิด MARVEL มันบอกว่าเฮ้ยกูจ่ายตังค์ให้มึงเป็นแบบเป็นรายเพจไปรายหน้านะแต่ถ้าอีกฝั่งนึงมีหลักฐานว่ามันไม่ได้จ่ายเงินอย่างนั้นนะมันจ่ายเงินอีกแบบนึงนะมันจ่ายเงินแบบเป็นฟรีแลนเซอร์นะ วิธีคิดวิธีกระบวนการต่างๆตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันประเด็นที่น่าสนใจดีอยู่เหมือนกันนะว่า กรณีนี้มันจะจบลงตรงไหนว่า ตัวละครเหล่านี้ มันจะควรจะเป็นสิทธิลิขสิทธิ์ของใครเพราะว่ากฎหมายเขาก็เปิดช่องให้รุ่นหมายถึงว่าลูกหลานเนี่ยสามารถที่จะยื่นโนติสตรงนี้ไปได้เพื่อที่ว่าจะได้รักษาสิทธิ์ของคนที่ generation ก่อนซึ่งอาจจะ ไม่ได้มีกฎหมายลิขสิทธิ์ที่มันคุ้มครองงานของเขาในยุคนั้น นึกออกไหมมันไม่มันยุคนั้นมันไม่มีอ่ะ70ยุค70 80ไม่มีกฎหมายตรงนั้นเขาก็มีกฎหมายใหม่เพื่อมาทำสามารถยื่นโนติสแบบนี้ได้ บางอันที่แบบอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรค่ายที่เป็นคนทำหรือเป็นเจ้าของไหนก็ปล่อยอ่ะอยากครองร่วมกันก็ครองร่วมกันแต่ณวันนี้ stake มันสูงมากไงเม็ดเงินมันสูงมากไงเพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องมีการยื่นจดหมายอะไรกันอย่างนี้ยื่นจดหมายไปแล้วก็ คือมันคนที่ฟ้องไม่ใช่ MARVEL นะเป็นคนที่ฟ้องเนี่ยไม่ใช่ ญาติของพี่น้องของผู้สร้างนะแต่เป็นตัว MARVEL ที่ฟ้องเพื่อหยุด ตรงนี้ให้ศาลเป็นคนตัดสินก่อนว่าทำได้หรือทำไม่ได้เพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยปี 2023 ตัวละครเหล่านี้ก็คือจะเป็นสมบัติร่วมทันทีว่าเป็นสมบัติร่วมก็ต้องแบ่งตังค์ด้วยให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะว่ามันจะไม่ได้เป็นสมบัติสาธารณะอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องกลัวนะครับคือไม่ใช่ว่าแบบ MARVEL แพ้แล้วทุกคนสามารถใช้ตัวละครได้ไม่ใช่นะครับ MARVEL แพ้ ก็แค่ต้องแบ่งตังค์ให้เขาเฉยๆ MARVEL ก็จะได้กำไรน้อยลงแค่นั้นเฉยๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย โหแบกแบบนี้ชนะแล้วทุกคน DC ทุกค่ายสามารถทำสไปเดอร์แมนได้ไม่ใช่นะฮะเขาแค่ แบ่งเงินกันให้มากยิ่งขึ้นจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราหรอกแต่ว่าผมว่าก็น่าสำคัญดีอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ยมันมีกรณีแบบนี้อยู่ ในฮอลลีวูดด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นคดีฟ้องร้องเนี่ยเราจะไม่ได้รู้รายละเอียด detail อะไรมากมายเรารู้แค่ว่าหลักการคือ ถ้าจ้าง made for hire เขาใช้คำว่า made for hire คือจ้างมาเพื่อทำเนี่ย นะครับ จะไม่คุ้มครองในแง่ของการยื่นใหม่แต่ถ้าเป็นฟรีแลนเซอร์แบบเป็นอีกกรณีนึงอ่ะ จะสามารถยื่นได้ก็รอดูผลแล้วกันครับไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกนะ ไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับคิดว่าอีกเป็นปีเพราะเวลา ไอ้นั่นก็อีกตั้ง2ปีก็สู้อีกนานนะครับแต่ว่าผมว่าน่าสนใจดีที่ว่า เราได้ดูว่ามันก็มีแบบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับ MARVEL เนี่ยแม่งไม่ค่อยจ่ายเงินคนสร้างนะ หมายถึงผู้สร้าง comic อะ คือผมเคยเล่ามาเมื่อนานมาแล้วเดี๋ยว ย้อนหลังใส่ไอ้นี่ให้ใส่แท็กมาให้ว่าผมเคยเล่าให้ฟังว่า MARVEL เนี่ย เหมือนกับว่า ถ้าคุณเป็นคนสร้างตัวละครเว้ยแล้ว ถูกสร้างมาทำหนังอะ น่าจะได้ประมาณ500เหรียญเองมั้ง คือสมมติผมสร้าง Winter Soldier ขึ้นมาเงี้ยแล้ว Winter Soldier ได้ไปทำหนังเนี่ยหรือต่อยอดอะไรเขาให้คุณ500เหรียญ แล้วที่สำคัญคือคุณต้องไปทวงเองด้วยนะคือไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ย มึงจะอยู่ๆได้เช็ค500เหรียญมาไม่ใช่นะคุณเฮ้ยไอ้เหี้ยตัวละครนี้กูสร้างนี่หว่ากูต้องไปยื่นมา500เหรียญเพื่อได้ตังค์500เหรียญ ผู้สร้างไอ้กัปตันอเมริกา Winter Soldier จำได้ใช่ไหมคือเอ็ดบูบาร์เกอร์อีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ แม่งบอกว่ารอบสื่อมันยังไม่ได้เชิญไปเลยต้องโทรไปหาเซบาสเตียนสแตนอะเพื่อจะไปนั่งรอบสื่อด้วยทั้งที่เขาเป็นคนเขียน storyline ตอนนั้นตอนให้ บักกี้ฟื้นขึ้นมาเป็น Winter Soldier เขาเป็นคนเขียนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เอ็ดบุ๊กเกอร์มาบักกี้ยังตายอยู่เลยนะครับบักกี้ตายในสงครามโลกครั้งที่2เขาเป็นคนฟื้นบักกี้มาสร้าง storyline สร้างรูปแบบของเหตุการณ์ที่มันทำให้ กัปตันอเมริกากลายเป็นหนังแบบ thriller อย่างนี้ได้อะก็เพราะเป็นเอ็ดบูบาร์เกอร์เขายังได้ตังค์แค่500เหรียญเองอะ เพราะฉะนั้นก็เลยมันก็เลยอยากบอกว่ามันมีการเอารัดเอาเปรียบของ MARVEL มาเสมอนะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยโหญาติแม่งเห็นแก่เงินว่ะญาติแม่ง มาฟ้องเอาจะเอาตังค์เท่านั้นแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่า รัฐบริษัทเนี่ยบางทีมันก็เอารัดเอาเปรียบผู้สร้าง เราไม่รู้ว่ามันเอารัดเอาเปรียบมาขนาดไหนคนที่ สร้างสรรค์ผลงานได้เงินคุ้มค่าหรือเปล่าในขณะที่โหบริษัทสร้างได้เงินหลายพันล้านชีวิตผลิตงานให้คุณมันก็ควรจะต้อง ได้อะไรกลับมาบ้าง แต่เราก็ต้องคิดว่ายุคนั้นมันไม่มีกฎหมายที่จะรองรับ licensing มันไม่มีไงมันไม่มีใครทำตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นโลกที่แบบ อยู่เราอยู่เหมือนเราอยู่ในป่ามันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่เราบอกต้องทำอะไรแต่พอมาในวันนี้ มันมีกฎเกณฑ์และการทำแบบนั้นมันไม่ได้ต่อไปแล้วมันก็ต้องพิสูจกันมันก็ต้องพิสูจน์กันนะครับ แต่ว่าคดีก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีสักครั้งนะที่ผู้สร้างชนะผมบอกทุกคนไว้ก่อนมันไม่เคยมีสักครั้งเลยที่ผู้สร้างชนะ มีแต่ผู้สร้างแพ้นะครับมีแต่บริษัทใหญ่ที่เป็นคนชนะก็เราดูก็แล้วกันครับกรณีนี้เป็นยังไงแต่ว่า ก็อยากให้ฟังแต่ว่าอย่างที่บอกผมบอกไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ดูหนังไม่มีหนังมันได้สร้างมันได้มีแน่นอนครับเพียงแต่ว่าดิสนีย์มันต้องไปแบ่งตังค์ให้ผู้สร้างด้วยซึ่งส่วนตัวนะลึกๆนะ ผมอยากให้แบ่งเพราะผมรู้สึกว่า มันเป็นการให้เกียรติเขาอะดีกว่าให้ตังค์เขา500 บาทอะมันแบบ มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่สำหรับผมนะครับ